สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ School Track Channel ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Anglo Singapore International School นะคะ โรงเรียนนานาชาติหลักสูตรอังกฤษสิงคโปร์ชั้นนำในประเทศไทยค่ะ โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อเสียงด้าน academic มาก ๆ นะคะ เพราะนักเรียนที่จบจาก Anglo Singapore มากกว่า หนึ่ง ใน สาม โดดเด่นในด้าน Math and Science และได้เข้าเรียนต่อ Medical and Life Science ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะไปดูการเรียนการสอนแบบ Learn to Think, Think to Learn ของ Anglo Singapore กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ Anglo Singapore International School นะคะ เป็นโรงเรียนชั้นนำที่เน้นด้าน STEAMB ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสาม ค่ะ โดยมี สาม แคมปัสด้วยกันนะคะ และนักเรียนมากกว่า พันหกร้อย คน มาจากกว่า ยี่สิบ สัญชาติค่ะ โดยชั้นเรียนที่ Anglo นะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันค่ะ และในส่วนนี้นะคะคือ Indoor Playground ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็น Fun Land เลยปุ่นชอบมาก ๆ เลยนะคะ ในจุดนี้ค่ะจะช่วยสร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ของน้อง ๆ ให้สนุกและก็น่าตื่นเต้นสำหรับนักเรียนอนุบาลจนถึงช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะคะ รวมถึงน้อง ๆ ที่มาจอยโปรแกรม Lion Cub ด้วยค่ะ Anglo Singapore มอบสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เหมาะแก่การเรียนรู้สำหรับนักเรียนในวัยเล็ก ด้วยห้องเรียน Kindergarten ที่มีธีมต่างๆ เช่น ธีมญี่ปุ่น ธีมมหาสมุทร ธีมรังนกนะคะ พร้อมด้วยมุมอ่านหนังสือ Interactive Touchscreen และ Germ Buster ที่ไม่เหมือนใครค่ะ ตั้งแต่ Kindergarten นะคะ นักเรียนจะได้เรียนตามหลักสูตร British ค่ะ โดยเน้นการเรียนการสอนแบบ Child Center นะคะ พร้อมให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้โดยการตั้งคำถามนะคะ หรือ Inquiry Based Learning ค่ะ โดยนักเรียนนะคะก็จะได้เรียนรู้การคิดวิเคราะห์นะคะ รวมถึงการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาหลักในการเรียนการสอนของแองโกลนะคะ แต่ทางโรงเรียนยังคงมีหลักสูตร เอช เอส เค และ ไอ จี ซี เอส อี ซึ่งประกอบด้วยภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น และภาษาเกาหลีนะคะ เป็นทางเลือกนอกเหนือจากภาษาจีนกลางค่ะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็น Multilingual Global Citizen ที่สามารถสื่อสารได้หลายภาษาค่ะ สำหรับนักเรียน Kindergarten นะคะ Teacher Student Ratio นะคะ อัตราส่วนจะอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หก ค่ะ และ Maximum Class Size นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ คนต่อห้องค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือชั้นเรียนของนักเรียน Primary ค่ะ โดยนักเรียน Primary นะคะจะแบ่งออกเป็น สอง stage ด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง Foundation Stage นะคะ เรียนรวม สี่ ปีนะคะ ก็คือตั้งแต่ พี หนึ่ง จนถึง พี สี่ ค่ะ และ Orientation Stage สอง ปีนะคะ ตั้งแต่ พี ห้า จนถึง พี หก ค่ะ และอะไรที่ทำให้การเรียนการสอนของ Anglo Singapore โดดเด่นใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยว่านักเรียนตั้งแต่ Primary หนึ่ง นะคะ จะได้เรียนกับคุณครูผู้เชี่ยวชาญในห้องเรียนเฉพาะวิชาค่ะ โดยการเรียนการสอนนะคะ วิชา Core Subject ก็คือวิชาหลักเนี่ยได้แก่ English Math แล้วก็ภาษาจีนนะคะ จะได้รับการแบ่งระดับชั้นเป็น สาม ระดับชั้นด้วยกันนะคะ ผ่าน เอช คิว แอล ที Pedagogy เพื่อพัฒนาทักษะอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ Chess หรือหมากรุกนะคะ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในโรงเรียนค่ะ เพื่อช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะนะคะ นักเรียนของแองโกได้เข้าร่วมการแข่งขันและรับรางวัลในการแข่งขันหมากรุกนะคะ และการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกต่างๆ เช่น SASMO เอส เอ็ม ซี และ ที โม ค่ะ ตั้งแต่ระดับ Primary ขึ้นไปนะคะ Maximum Class Size จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คนต่อห้องค่ะ ในช่วง Primary หก นะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องสอบ Cambridge Checkpoint ค่ะ โดยนักเรียนส่วนมากนะคะของ Anglo มักจะได้คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกนะคะสำหรับช่วง Secondary หนึ่ง และ สอง นะคะ นักเรียนเนี่ยจะเรียน Specialized Subject หรือวิชาเฉพาะนะคะ แล้วก็จะต้องสอบ Cambridge Checkpoint อีกครั้งในช่วง Secondary สอง ค่ะ นักเรียน Secondary สาม และ สี่ นะคะ จะต้องเรียนหลักสูตร ไอ จี ซี เอส อี ที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ English Language และ Literature อย่างเข้มข้นเลยนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ ไอ จี ซี เอส อี และ A-Level ค่ะ หลักสูตร Junior College เป็นหลักสูตร สอง ปีนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อเตรียมนักเรียนให้พร้อมสำหรับการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย โดยมีวิชา A-Level ให้เลือกมากมายค่ะ เมื่อพูดถึงความโดดเด่นด้าน Academic ของ Anglo นะคะ ต้องบอกเลยว่า Anglo เนี่ยมี Pathway ทั้งหมด ห้า Pathway ให้นักเรียนได้เลือกเรียนด้วยกันค่ะ หลักสูตร Anglo Pathway สี่ ปีนะคะ ช่วยให้นักเรียนได้สำรวจความสนใจ และพัฒนาทักษะเพื่อความสำเร็จในอนาคตค่ะ นักเรียนมากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของ Class of สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ศึกษาต่อในสาขา Medicine และ Life Science ทำให้ Anglo เนี่ยเป็นโรงเรียนที่จะปั้นนักเรียนสู่สาย Medical Engineering และ Science ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นที่น่าภูมิใจมาก ๆ ค่ะ เพราะนักเรียนของ Anglo Singapore นะคะ ได้รับรางวัล Top in the World หรือ Top in Thailand นะคะ ในการสอบ ไอ จี ซี เอส อี เอ เอส แล้วก็ A-Level ค่ะ และนักเรียนยังได้สร้างโปรไฟล์ของตนเองให้โดดเด่นขึ้นนะคะ ผ่านการแข่งขันดีเบตค่ะ โดยหลายคนนะคะ ตั้งเป้าที่จะเป็นตัวแทนของประเทศในระดับชาติ ในแต่ละปีนะคะ นักเรียนของแองโกจะได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมทีมชาติค่ะ หลักสูตรอังกฤษสิงคโปร์ร่วมกับทางเลือกภาษาที่ สาม นะคะ คือจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เตรียมนักเรียนให้พร้อมสำหรับการศึกษาระดับสูงในสหราชอาณาจักรหรือต่างประเทศค่ะ และก็พร้อมที่จะประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติค่ะ นักเรียนของแองโกลนะคะไม่ได้มีความโดดเด่นเฉพาะด้านวิชาการเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงด้านกีฬาด้วยค่ะ โดยทางโรงเรียนนะคะมี Facility ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ ยิมเนเซียม แล้วก็ swimming pool ค่ะ นักเรียนของแองโกถูกแบ่งกลุ่มเป็น สี่ House ด้วยกันค่ะ เพื่อส่งเสริม Teamwork และ Competition ค่ะ ทางโรงเรียนยังคงมี Facility ต่างๆ มากมาย รวมถึงโรงอาหารพร้อมบุฟเฟ่นานาชาติ พื้นที่สำหรับ Creative Art ห้องสมุด Computer Lab และ Auditorium ค่ะ และปีนี้นะคะ Anglo Singapore มีข่าวดีค่ะ เพราะทางโรงเรียนเนี่ยได้เปิดอาคารเรียนใหม่นะคะ คือ High School Building หรือ H Building ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้นะคะสำหรับนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาค่ะ และในส่วนนี้นะคะคือประวัติของ Anglo Singapore นะคะที่มีประวัติมายาวนานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสาม เลยค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็จะเล่าถึงประวัติ Humble Beginnings ของ Anglo Singapore ค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Anglo Singapore นะคะ เริ่มตั้งแต่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ จนถึง เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ และพิเศษมาก ๆ นะคะเพราะนักเรียนที่มีผลการเรียนโดดเด่นมีโอกาสสมัครขอรับทุนการศึกษาจากโรงเรียนได้ด้วยค่ะ หากผู้ปกครองท่านใดนะคะ สนใจให้น้อง ๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Anglo Singapore International School สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ